มันเลวร้ายกว่าที่คาดคิด มีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางจะสูญเสียคนสำคัญไป เป็นเหตุการณ์ที่โคตรจะช็อกเลยครับ กองทัพเรือหวาดกลัวและสิ้นหวังสุดขีดกับการที่พวกเขานั้นพบเจอกับศัตรูที่ไม่คาดคิด โยสวัสดีเยาวรุ่นและนี่คือเสียงจากโปรด KOMNA คลิปนี้ครับ จะเป็นการอัปเดต final แล้วครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1106 ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเข้าสู่เรื่องราวในตอนนี้ของเรากันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเรือลึกลับขนาดลำใหญ่มหึมาลำหนึ่งครับกำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะเอ็กเฮดครับโดยเจ้าเรือลำนี้นี่นะครับผมก็จะเป็นเรือที่ถูกพูดถึงจากตอนที่แล้วนั่นเองครับส่วนทางด้านสถานการณ์ภายในเกาะเอ็กเฮดครับลูฟี่ที่อยู่ท่ามกลางการลายล้อมของทหารเรือครับทหารเรือเนี่ยก็มีการพูดกันครับว่าพวกเขาเนี่ยจะจับลูฟี่ด้วยหินไคโลครับแต่แหมยังไม่ทันจะได้จับลูฟี่อะไรเลยครับเพราะลูฟี่ในสภาพที่พุงป่องท้องป่องกันแบบสุดๆแล้วเนี่ยอาหารที่ลูฟี่กินเข้าไปเนี่ยเริ่มย่อยแล้วครับจนพุงของลูฟี่ยุบลงไปแล้วเราก็จะเห็นว่าผมลูฟี่กลายเป็นสีขาวครับลูฟี่นั้นกำลังเข้าสู่สภาวะของเกียร์ 5 แล้วนั่นเองครับส่วนภายนอกเกาะเอ็กเฮครับเราก็จะเห็นว่าพวกเรือรบที่อยู่ด้านนอกนั้นเริ่มที่จะระดมโจมตียิงเข้ามาในเกาะเอ็กเฮแล้วได้เลยครับอ่ะก็เป็นผลพวงมาจากคำสั่งบัตเตอร์คอนั่นแหละครับส่วนภายในเกาะนั้นคนที่ลอยเคว้งเต้งอยู่กลางอากาศเนี่ยทั้งคุมะบอนนี่แฟรงกี้แอตลาสนะครับกำลังจะถูกโจมตีครับซึ่งคนพวกนี้เนี่ยสิ้นหวังอย่างมากครับเพราะรู้ตัวว่าตัวเองนั้นมีสิทธิ์ตายสูงมากเลยล่ะครับทางด้านแซทเทิลเองก็จ้องมองเฝ้ารอดูผลลัพธ์หลังจากที่เขาออกคำสั่งไปแล้วนั่นแหละครับโดยแซทเทิลเองก็ยังคิดในเชิงเย้ยหยันนะครับว่าทั้งบอนนี่และก็คูมะเนี่ยครับช่างเป็นพ่อลูกที่โง่เขลากันเสียเหลือเกินนะแปซิฟิต้าหลายต่อหลายตัวครับแหมชาร์จเลเซอร์กันมานานเหลือเกินครับผมชาร์จตั้งแต่ตอนที่แล้วครับตอนนี้ก็ยังชาร์จอยู่ครับผมแต่แล้วล่ะครับผมแต่ละตัวเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะยิงแล้วครับในสภาวะตอนนี้ครับเราก็จะเห็นว่ามีทางด้านซันจิเนี่ยครับใช้ท่าเดินชมจันทร์กำลังมุ่งหน้าไปยังจุดที่บอนนี่อยู่ครับแล้วในขณะเดียวกันนั้นทางด้านเวก้าพังก็มีการบอกกับแอตลาสครับให้ส่งข้อความบางอย่างให้กับบอนนี่ได้รับรู้ครับในช่วงเวลานี้เองบอนนี่ก็มีการร้องขอนะครับเธอไม่อยากจะให้แปซิฟิต้านั้นยิงโจมตีมาทางเธอครับและก็ยังมีการบอกให้พวกแปซิฟิต้านั้นปล่อยเธอแล้วก็คูมะเนี่ยหนีออกจากเกาะไปด้วยครับคำพูดของบอนนี่นั้นกลายเป็นคำสั่งการแปซิฟิต้าไปซะแล้วครับทำให้แปซิฟิต้าเนี่ยก็ไม่ได้มีการโจมตีไปยังบอนนี่ครับแถมพวกแปซิฟิต้านั้นก็ยังมีการหันไปเล่นงานพวกกองทัพเรือซะแล้วด้วยครับก็มีเรือรบของกองทัพเรือเนี่ยหลายต่อหลายลำครับโดนแปซิฟิต้าโจมตีซะจนระเบิดตุ้มตามอะไรกันไปครับตอนนี้เราได้รู้ความจริงที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับว่าเวก้าพังนั้นมีการดัดแปลงบางอย่างกับเหล่าแปซิฟิต้าครับโดยเวก้าพังนั้นได้ให้สิทธิ์บอนนี่ในการสั่งการเหนือยิ่งกว่า5ผู้เฒ่าครับเท่ากับว่าบอนนี่นั้นมีสิทธิ์ในการออกคำสั่งกับแปซิฟิต้าสูงสุดเลยแหละครับผมสูงสุดในบรรดาคนทั้งหมดทั้งมวลที่สามารถออกคำสั่งกับแปซิฟิต้าได้อะนะซึ่งแน่นอนครับว่าพอแปซิฟิต้าหันไปเล่นงานพวกกองทัพเรือเนี่ยกองทัพเรือเหวอเลยครับผมตกใจตื่นตระหนกกันยกใหญ่ครับเพราะว่าแปซิฟิต้านี่คือมันโอ้โหมันแข็งแกร่งมันตึงมากครับแต่ละตัวเนี่ยยิงเลเซอร์ออกมาทีเนี่ยพลังทำลายล้างคือมันสูงมากๆครับ พวกกองทัพเรือนั้นไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นครับกับการที่แปซิฟิต้าเนี่ยหันมาโจมตีพวกเขาเองครับพวกกองทัพเรือเนี่ยเกิดความสับสนวุ่นวายอลหม่านกันไปหมดเลยล่ะครับกับการที่พวกเขานั้นไม่สามารถควบคุมแปซิฟิต้าได้อีกต่อไปแล้วครับสถานการณ์ณเวลานี้ครับพวกกองทัพเรือนั้นมีสภาวะที่ย่ำแย่ครับโดนแปซิฟิต้าโจมตีเล่นงานกันอย่างหนักหน่วงเลยล่ะครับในอดีตเวก้าพังมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความเป็นไปได้อย่างหนึ่งครับแปซิฟิต้าที่มีรูปลักษณ์ลักษณะเหมือนกับคูมะครับผมเพราะว่าเป็นร่างโคลนของคูมะเนี่ยไอ้เจ้าแปซิฟิต้าเหล่านี้ครับมีโอกาสที่จะฆ่าบอนนี่ที่เป็นลูกสาวของคูมะด้วยน้ำมือของพวกเขาเองได้ครับคูมะเด็กก็เลยได้มีการดัดแปลงสิทธิ์ในการควบคุมแปซิฟิต้าพวกนี้ครับเวก้าพังบอกครับว่าถึงแม้ว่าตัวเวก้าพังเองเนี่ยจะต้องทำตามสิ่งที่ได้รับมอบหมายทำตามภารกิจหน้าที่ของเวก้าพังเองครับแต่สำหรับเรื่องบอนนี่นั้นเป็นสิ่งที่เวก้าพังเนี่ยไม่สามารถมองข้ามได้ครับเพราะฉะนั้นต่อให้คนทั้งโลกจะเป็นศัตรูกับบอนนี่ครับขอให้บอนนี่ระลึกและจำไว้อย่างหนึ่งครับว่าคูมะนั้นจะอยู่เคียงข้างบอนนี่เสมอครับนี่ก็ถือว่าเป็นความปรารถนาและเป็นความเห็นแก่ตัวของเวก้าพังครับที่เวก้าพังทำการขัดคำสั่งรัฐบาลโลกนะครับเวก้าพังเองก็เข้าใจดีครับว่าถ้าเกิดว่าเขาหักหลังรัฐบาลโลกขัดคำสั่งรัฐบาลโลกครับมันก็จะมีผลลัพธ์ที่เลวร้ายอย่างมากส่งผลกระทบมาถึงตัวเขาได้ครับซึ่งก็นั่นแหละครับเป็นไปอย่างที่เวก้าพังคิดแบบไม่มีผิดเพี้ยนครับแซทเทิลนั้นโกรธจัดๆโมโหจัดๆแบบเลือดขึ้นหน้าเลยครับผมเส้นเลือดนี่คือปูดขึ้นหน้าเลยครับแซทเทิลเนี่ยได้ทำการโจมตีเวก้าพังครับใช้ขาแหลมๆเนี่ยแทงด้านหลังทะลุมายังหน้าอกด้านหน้าเลยครับโคตรจะน่ากลัวครับอันนี้บอกเลยครับว่าโคตรช็อกครับเพราะตอนแรกเนี่ยคือเรารู้เลยครับว่าตัวแซทเทิลโจมตีเวก้าพังครับแต่ก็ไม่คิดนะครับว่ามันจะหนักหนาสาหัสกันสักขนาดนี้ครับเวก้าพังมันเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปอ่ะการโจมตีตามภาพที่เห็นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฆ่าสังหารเวก้าพังได้เลยครับเวก้าพังนั้นมีโอกาสตายสูงมากครับซึ่งก็จะกลายเป็นว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นอาจจะสูญเสียอัจฉริยะของโลกอย่างเวก้าพังไปนั่นเองครับเรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงกับความล้มเหลวที่ไม่สามารถปกป้องเวก้าพังได้นะหลังจากเวก้าพังโดนโจมตีครับไอ้แก๊งที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันยังลอยเคว้งเต้งอยู่บนท้องฟ้าอยู่เลยครับผมกว่าจะตกมาถึงพื้นที่ช้ามากครับสงสัยว่าไอ้จุดที่ตกคือมันอยู่สูงมากครับผมแม่งตกไม่ถึงพื้นสักทีหนึ่งนะ แฟรงกี้บอนนี่ครับผมก็เรียกว่ากังวลแล้วก็เป็นห่วงเวก้าพังเนี่ยแหละครับที่เห็นเวก้าพังเนี่ยโดนโจมตีอย่างหนักหน่วงอะไรกันตั้งขนาดนั้นครับทางด้านแซทเทิลเองเนี่ยผมไม่ลดละในความโหดเหี้ยมเลยครับเพราะแซทเทิลนั้นได้ออกคำสั่งกับคิสรุให้ฆ่าล้างบางทุกคนในเกาะเอ็กเฮดนี้ครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าคิสรุเนี่ยครับผมปล่อยแสงมาโจมตีใส่คุมะบอนนี่แฟรงกี้อะไรพวกนี้ครับแม้แต่ซันจิเองครับก็โดนการโจมตีของคิสรุเข้าไปด้วยครับแล้วคิสรุเนี่ยก็ควักดาบแสงออกมาครับพุ่งเข้าไปหาคุมะครับคุมะที่อุ้มบอนนี่อยู่เนี่ยพยายามจะเอามือมากันครับผมแล้วคิสรุเนี่ยครับผมก็กำลังจะโจมตีไปครับแต่แหมยังไม่ทันจะได้โจมตีครับผมเพราะณเวลานี้ครับลูฟี่ร่างเทพนิกาฟื้นตัวมาแล้วจ้า ลูฟี่นั้นใช้หมัดฮาคิเกราะครับโจมตีใส่คิสรุซักกระเด็นไปเลยครับถือว่า save ชีวิตทั้งคุมะและบอนนี่ได้อย่างทันท่วงทีครับทางด้านบอนนี่เองก็ตอนแรกยังงงๆอยู่นะครับว่าเอ๊ะมีหมัดจากไหนมาโจมตีใส่คิสรุครับแล้วพอมองไปเนี่ยก็ปรากฏว่าเห็นลูฟี่ในร่างเกียร์5ครับและแล้วครับผมตอนนี้ครับทั้งคุมะแอตลาสแฟรงกี้บอนนี่ครับผมก็ตกลงมาสู่พื้นได้สักทีหนึ่งครับ ลอยอยู่กับอากาศกันเป็นตอนๆเลยนะถึงแม้ว่าจะตกลงมาจากที่สูงอย่างมากเนี่ยแต่คนพวกนี้ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรครับเพราะว่าลูฟี่ในร่างเกียร์5เนี่ยมันทำให้พื้นบริเวณนั้นสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นเนี่ยมันกลายเป็นยางครับพอตกลงมาเนี่ยผมก็เหมือนกับตกลงมาบนพื้นยางนะก็เลยไม่ได้มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาอะนะตอนนี้ลูฟี่ครับต้องบอกเลยครับว่าลูฟี่ในร่างเกียร์5ในร่างเทพนิกานี่คือคึกกันแบบเต็มที่ครับก็มีการร้องตะโกนออกมานะครับว่าตอนนี้นี่คืออิ่มมากอิ่มท้องกันแบบจัดๆครับและลูฟี่นั้นก็เริ่มที่จะสนุกอย่างมากแล้วด้วยในเวลานี้ครับบอนนี่รีบมาเช็คอาการเวก้าพังครับแล้วต้องบอกว่าโคตรน่ากลัวครับคือเวก้าพังนี่นอนลิ้นห้อยเลือดอาบเลยจ้าโดนโจมตีกันไปสักขนาดนั้นครับ เวก้าพังกูจะตายเลยแบบว่าแม่งไม่ใช่สายต่อสู้ไงแล้วโดนโจมตีไปสักขนาดนั้นครับผมการที่จะหวังให้เวก้าพังรอดนี่ต้องอาศัยปาฏิหาริย์อย่างหนักหน่วงเลยนะบอนนี่เนี่ยอยากจะให้เวก้าพังหนีออกจากเกาะเอ็กเฮดนี้ไปพร้อมกันครับเพราะถ้าเกิดว่าเวก้าพังไม่หนีไปพร้อมกันเนี่ยเวก้าพังนี่คือตายแท้แน่นอนครับในระหว่างที่พูดกันอยู่ครับมีฉากให้เราได้เห็นถึงหุ่นยนต์ยักษ์โบราณด้วยครับเราก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเนี่ยมันมีการสั่นไหวตัวเล็กน้อยถึงปานกลางครับมาจากการที่เจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยได้ยินเสียงจังหวะกลองของเทพนิกะนะโดยจังหวะเสียงกลองนี้บอนนี่เองก็ได้ยินเช่นกันครับมันก็เลยทำให้บอนนี่เนี่ยได้หวนนึกถึงสิ่งที่บอนนี่เคยพูดกับคูมะเกี่ยวกับเรื่องเทพพระอาทิตย์นิกะครับเวก้าพังเองพอเห็นปฏิกิริยาบอนนี่แบบนี้ครับเวก้าพังก็เลยบอกบอนนี่นะครับว่าคูมะเนี่ยจับตามองลูฟี่มาตลอดครับและเจ้าหนุ่มหมวกฟางลูฟี่นี่แหละที่กลายเป็นเทพแห่งพระอาทิตย์กลายเป็นเทพนิกะครับสิ่งที่คูมะคาดหวังสิ่งที่คูมะคิดนั้นคูมะคิดถูกครับบอนนี่ก็เงยหน้าหันไปมองลูฟี่ที่อยู่กลางอากาศครับผมลูฟี่นี่ก็กำลังกระโดดท่าเทพนิกะอย่างสนุกสนานเลยจ้าโอ้โหเป็นท่าที่แบบประทับใจมากๆเหมือนกันนะเพราะความฝันของบอนนี่เป็นจริงครับได้เห็นเทพนิกะอยู่เบื้องหน้ากันแบบคาตาครับเวก้าพังบอกครับว่าโหสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราเจอบัตเตอร์คอลก็ไม่เห็นต้องไปสนใจอะไรมันเลยนะไก่แค่บัตเตอร์คอลมันจะสักแค่ไหนกันเชียวคนมากมายทั่วโลกเนี่ยต่างรอเทพนิกะมาหลายศตวรรษแล้วเทพนิกานะมีอยู่จริงและในช่วงท้ายของตอนนี้ครับตัดไปที่บรรยากาศภายนอกเกาะเอ็กเฮดกันบ้างครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเรือลำยักษ์ใหญ่นะผมที่เห็นต้นตอนนะครับตอนนี้เนี่ยเข้าประชิดเกาะเอ็กเฮดมาแล้วครับเรือแม่งแบบว่าโคตรจะยักษ์ใหญ่เลยล่ะครับพอพวกเหล่าทหารเรือเห็นเรือลำยักษ์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยพวกเขาก็รู้เลยครับว่าชัดเจนนะเรือลำยักษ์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันต้องเป็นเรือของเจ้าพวกนั้นแน่นอนเคยคิดว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยตายแตกสลายสาบสูญไปแล้วตั้งแต่100ปีก่อนไม่ใช่หรือไงฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าพวกนี้เนี่ยมันกลับมาแล้ว พวกกองทัพเรือก็พยายามที่จะต่อสู้กับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าอย่างสิ้นหวังครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยครับยิงปืนยงปืนใหญ่อะไรไปเนี่ยทำอะไรศัตรูไม่ได้เลยครับและในท้ายที่สุดครับเราก็จะเห็นแล้วครับว่าศัตรูของกองทัพเรือนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นคนที่เราเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนหน้านี้แล้วครับกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์ที่นำมาโดยคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบรกี้นั่นเองครับคุณลุงก็มีการบอกนะครับว่าเฮ้ยไอคนพวกนี้เนี่ยมันถามว่าทำไมพวกเรามาถึงที่นี่นะโอ้ยโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีคำว่าบังเอิญหรอกนะเรามาที่นี่เนี่ยเพื่อมารับหมวกฟางยังไงล่ะเทพแห่งพระอาทิตย์ฮ่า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 ความหวังอันยิ่งใหญ่ครับมาถึงแล้วนั่นเองครับโดยความหวังอันยิ่งใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็หมายถึงกลุ่มคนยักษ์ที่มาประชิดเกาะเอเคดีนั่นเองครับแล้วก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับบอกเลยครับว่าตอนนี้คือโคตรจะเดือดโคตรจะไฮครับมี moment ประทับใจด้วยแล้วก็มี moment ที่น่ากังวลด้วยครับณเวลานี้ครับทั้งกลุ่มลูฟี่หรือแม้แต่ฝ่ายกองทัพเรือรัฐบาลโลกเนี่ยเสียหายกันไปทั้งคู่ครับทั้งคู่นั้นเจอสิ่งที่เลวร้ายพร้อมๆกันครับเวก้าพังโดนโจมตีบาดเจ็บหนักสาหัสครับมีโอกาสตายสูงอย่างมากเลยล่ะครับส่วนทางด้านกองทัพเรือครับผมโดนพวกกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์เล่นงานครับและในเวลานี้ลูฟี่ร่างเทพนิกาฟื้นตัวขึ้นมาแล้วครับบวกกับแปซิฟิต้าที่จะหันมาเล่นงานพวกกองทัพเรือนะผมโอ้โห มันอีลุงตุงนางอะไรกันไปหมดเลยแหละนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมชอบถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะเท่านั้นยังไม่พอครับยังสามารถส่งกำลังใจเราอีกหนึ่งรูปแบบด้วยการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายได้อีกด้วยเช่นกันครับซื้อไปคุ้มแน่นอนครับผมอร่อยนะไม่ได้หลอกขายแต่อย่างใดครับผมลองกินดูสักทีรับรองจะติดใจนะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ